สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับรหัสพนักงานครับ 002172388 นะครับวันนี้ครับบอยนำรถยนต์ Ford Ranger รุ่น XLS นะครับราคาขายอยู่ที่ 921,000 บาทนะครับคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรนะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับจับคู่กับเกียร์ออโต้สปีดคันนี้ต้องบอกว่าลูกค้าเน้นเป็นโทนดำนะครับต้องบอกว่าดำดุแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าคันนี้มีการตกแต่งเพิ่มเติมแบบไหนบ้างนะครับเชิญรับชมครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับตัวกระจังหน้านะครับเป็นของวิกเตอร์นะคันนี้นะครับ รถต้องบอกว่ากระจังหน้าทำสีดำใช่ไหมครับแต่ว่าเราเพิ่มความโดดเด่นให้ตัวกระจังหน้าของเรานะครับเป็นม้าสีทองแบบนี้นะครับจะมีไฟ LED 3 จุดตรงกระจังนะครับไฟ LED เนี่ยต้องบอกว่าลูกค้าก็สามารถเลือกสีได้นะครับว่าจะเอาสีขาวหรือสีเหลืองนะครับ แล้วก็ตัวกระจังเนี่ยจะมี ไฟ LED นะครับเป็นรูปตัว U นะสองฝั่งนะครับตัวไฟตัวนี้ก็สามารถเลือกสีได้ว่าจะเอาสีขาวหรือสีฟ้านะครับ ตัวรถไฟหน้านะครับเป็น LED นะครับมีไฟวิ่งกลางวันคันนี้ใส่ในส่วนของครอบไฟหน้านะครับสีดำเงาเพิ่มเติมให้นะครับ ชุด ตัวของสเกิร์ตด้านหน้านะครับเป็นของ Victor ทำเป็นสีดำเงานะครับแบบนี้เลยนะก็จะเน้น อย่างที่ไปบอกนะครับคือเน้นสีดำทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ตัด ข้างล่างเนี่ยสติ๊กเกอร์คำว่า Victor นะครับเป็นสีเทาแบบนี้นะครับตัวรถจะมีไฟตัดหมอกมาให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันต่อนะครับ ด้านข้างนะครับคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วนะครับเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็คันนี้นะครับก็จะมีการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนในส่วนของล้อใหม่นะครับล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กขอบ 20 นะครับซีรีส์อยู่ที่ 275 55 R20 นะครับล้อแม็กจะเป็นแม็กก้าน Y นะครับใส่คู่กับยาง ดีเซนติ AT นะครับก็บอกว่า เพิ่มความเป็นออฟโรด นะครับพร้อมลุยนิดๆให้กับเราด้วยนะครับ ตัวรถคันนี้นะครับจะมีติดในส่วนของกลับข้างนะครับของวิกเตอร์นะ ตรงประตูนะครับรถมีบันไดข้างมาให้นะครับแล้วก็ตัวของ มือเปิดนะครับมือเปิดเนี่ยใส่ในส่วนของชุดครอบสีดำเงานะครับพร้อมกับตัวของ เบ้ากันรอยมือเปิดนะครับสีดำเงานะครับ รถติดฟิล์มความเข้มนะครับคันนี้นะครับเป็น 60% นะครับแล้วก็มีติดกันสาด4ชิ้นนะครับให้กับลูกค้าด้วยนะครับด้านท้ายนะครับเพิ่มความเป็นออฟโรดนะครับใส่ในส่วนของ roll bar เหล็กของ Outlander นะครับ สีดำล้วนแบบนี้นะแล้วก็ตัว roll bar เนี่ยจะมีไฟถอยนะครับแล้วก็ไฟเบรกมาให้ด้วยนะครับ มาดูในส่วนของ ตัวของด้านข้างท้ายกระบะเนี่ยจะมีสติกเกอร์คำว่า Ranger นะครับสีดำนะครับ ตัดสีขาวเทาอย่างนี้นะครับตัวไฟท้ายก็ใส่ในส่วนของครอบไฟท้ายนะครับสีดำเงานะครับในส่วนของ กระบะท้ายนะครับคันนี้จะมีในส่วนของกล้องนะครับมองหลังที่อยู่ด้านท้ายโลโก้แบบนี้นะแล้วก็ตัวฝาท้ายเนี่ยจะใส่ในส่วนของชุดครอบนะครับ FYD นะครับสีดำตัดกับสีดำด้านนะครับมีอะคริลิกคำว่า Ranger สีดำนะครับ กันชนท้ายนะครับเป็นกันชนท้ายเดิมจากโรงงานเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจรถยนต์ฟอร์ดแล้วก็ต้องการสไตล์การตกแต่งแบบนี้นะครับคันนี้นะครับต้องบอกว่าจัดชุดแต่งให้เต็มๆนะครับ หรือว่าจะเลือกรับเป็นโปรโมชั่น 799,000 บาทก็ได้นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับก็สามารถสอบถามรายละเอียดกับบอยได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0863232518 นะครับ หรือว่าจะ add ID ไลน์ตามเบอร์โทรก็ได้นะครับ วันนี้นะครับบอยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้บอยทำคลิปต่อไปด้วยนะ วันนี้นะครับบอยขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ